สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้ Thainews ออนไลน์ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นไวรัลเรียกเสียงฮาเลยนะคะ เมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ ชื่อว่าสะใภ้ไชน่าได้มีการโพสต์คลิปรีวิวอาหารไทยค่ะ ในประเทศจีน แล้วทีนี้เห็นเมนูแล้วบอกเลยว่าถึงกับต้องตั้งสติก่อนสั่งเลยนะคะ โดยมีแคปชั่นค่ะบอกว่าน้ำตาแทบไหลอ่ะไม่ใช่คิดถึงอาหารไทยนะ แต่อ่านเมนูแทบไม่ออกค่ะคุณผู้ชมคะจะเชื่อรูปหรือแฮชแท็กภาษาจีนหรือภาษาไทยดีแฮชแท็กซอบรีมแฮชแท็กประเทศจีนแฮชแท็กเที่ยวจีนค่ะ จากคลิปนะคะจะเห็นได้ว่าชื่อเมนูนั้นเนี่ยมีทั้งการใช้ภาษาแปลกๆ บางเมนูเนี่ยชื่อแต่ละภาพก็คือเป็นภาพประกอบที่ไม่ตรงกันด้วยก็มีสำหรับภาษาแปลกๆ อย่างเช่น ส้มตำเขียวม้วนกระดาษข้าวกุ้ง ชาเขียวทำมือไทย ปลาหมึกมะนาวมะนาวเชียงใหม่ อันนี้คือชื่อเมนูนะคะ ส่วนเมนูชื่อแล้วก็ภาพที่ไม่ตรงปกอย่างเช่น แกงเหลืองเนื้อแต่รูปประกอบเป็นข้าวผัดสับปะรดซาลาเปาไส้หมูสับแต่รูปประกอบเนี่ยเป็นผัดกะเพราหรือว่าผัดกะเพราที่ดูรูปแล้วเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นเมนูผัดกะเพราได้นะคะ แล้วก็เมนูอื่นๆอีกมากมายค่ะที่ ชวนจะมึนงงอะนะคะ ทีนี้ยังไม่พอค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยสาวเจ้าของคลิปเองนะคะ ก็ได้โพสต์รีวิวแกงเขียวหวานของทางร้านบอกเลยว่าเป็นแกงเขียวเขียวจริงๆค่ะ เขียวหวานขนาดแท้นะคะ มาพร้อมกับสีสันสุดแสบตาค่ะ ใครเห็นก็รู้เลยนะคะว่าแกงเขียวหวานแน่นอนปฏิเสธไม่ได้ค่ะ เขียวขนาดนี้นะคะ ส่วนด้านรสชาติเธอบอกว่าถึงจะเขียวแบบนี้นะ แต่รสชาติดีทีเดียวค่ะ อีกทั้งทำให้ชาวเน็ตนะคะ แห่กันไปคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะ ไม่เชื่อนะคะ ลองไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
นี่ห่าวหนาวแฮค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมากินร้านอาหารไทยในประเทศจีนนะคะ เปิดมาเมนูแรกค่ะ ต้มยำกุ้งหม้อทะเลแต่รูปเป็นพิซซ่าชีส ไม่ยอมแพ้เราต้องมีความหวังค่ะ อ่ะส้มตำเขียวไปเลยหนึ่งกลุ่มให้มันรู้ว่ามะละกอเราเขียวจริงค่ะคุณผู้ชมอ่ะต่อไปนะคะร้านนี้น่ารักนะคะอ่ะแกงเหลืองเนื้อหนึ่งกับรูปข้าวผัดสับปะรดนะคะ บางทีรูปไปทางภาษาจีนไปทางภาษาไทยไปทางเค้กกุ้งเงินไทยกับทอดมันกุ้งค่ะ และตามด้วยม้วนกระดาษข้าวกุ้ง <laughs> มึงไปดูอะไรวะ เค้กปลาไทยหนึ่งกับทอดมันปลานะคะ และสโคนทุเรียนไปเลยคุณแม่ ตามด้วยปลาหมึกมะนาวและต้องเป็นมะนาวเชียงใหม่เท่านั้นเด้อสาวอะตามด้วยยำกุ้งมะม่วงกับรูปของปลานึ่งมะนาวงงไปอีก และพลาดไม่ได้กับซาลาเปาไส้หมูสับกับรูปผัดกะเพรานะคะ และต่อด้วยผัดกะเพราผัดกะเพราสองรอบซึ่งก็งงว่ามันคือเมนูอะไรอ่ะตามด้วยไก่ผัดผงกะหรี่กับผัดพริกแกงถั่วนะคะ และชาเขียวไทยทำมือต้องทำมือเท่านั้นด้วยนะคนอ่านเมนูไหนไม่ออกหรือว่าไม่เข้าใจเมนูไหนบ้างส่วนเนี้ยก็งงอยู่สักพัก
เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ เป็นไงคะ เมนูแต่ละอย่าง ถ้าใครแปลออกหรือว่าเดาได้เนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับการไปสั่งเมนูที่จีน หรือใครจะไปจีนเนี่ยก็ลองถ่ายมาบอกกันได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเขียนถูกหรือเปล่า translate แปลถูกหรือเปล่านะคะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม